ถามอาจารย์นะครับ ถึงวิธีการทำสมาธิของอาจารย์ครับ
ก็ขออนุญาตเล่าเป็นนิทานเพื่อพวกเราจะได้นำมาไปใช้เลยนะครับนะฮะ มีเด็กชายอาละดินครับนะฮะเด็กชายอาละดินเนี่ยวันหนึ่งเขาทำสวนพรวนดินอยู่นะฮะเขาขุดลงไปในดินเจอของแข็งแข็งใต้ดินเขานึกว่าเป็นก้อนหินก็จะขุดเอาไปทิ้งที่ไหนได้ครับ พอขุดออกมามันเป็นตะเกียงโบราณนะฮะโอ้เขาดีอกดีใจมันเปื้อนโคลนเขาผ้ามาเช็ดมาถูทำความสะอาดถูไปถูมามันมีควันออกมาจากตะเกียงแล้วมันก็กลายเป็นยักษ์ตัวเบ้อเร่อเลยไอ้เจ้ายักษ์ก็ลงมากราบเท้าอาละดินครับแล้วก็มาพูด เจ้านาย วันนี้ เจ้านายได้ช่วยให้ข้ามีความอิสระข้าขอขอบคุณเจ้านายเจ้านายต้องการอะไรบอกมาเลยข้าจะทำให้ทุกอย่าง แต่มีข้อแม้อยู่อย่างเดียวถ้าเผื่อเจ้านายไม่ใช้ข้าเมื่อไรข้าก็จะกินเจ้านายอาละดินก็คิดไปคิดมานะโอ้ดีมากถ้าเผื่อเราได้เจ้ายักษ์มาเป็นคนใช้เราเราคงร่ำรวยมหาศาลเลยโอ้ยไม่ต้องห่วงเราจะใช้มันตลอดเวลาก็เลยตกลงกับไอ้เจ้ายักษ์ตกลงเราจะรับเจ้ามาเป็นคนใช้เราไอ้เจ้ายักษ์ก็เตือนอีกอย่าลืมนะเจ้านายถ้าเผื่อเจ้านายไม่ใช้ข้าเมื่อไรข้าก็จะกินเจ้านายอาละดินบอกสบายมากสบายมากก็เลยเริ่มสั่งการนี่ฉันอยากจะได้บ้านใหญ่ๆเป็นที่พักอาศัยของข้าเจ้ายักษ์ก็เนรมิตบ้านใหญ่ๆขึ้นมาทันทีเลยครับ อาละดินสะดุ้งตกใจนึกว่าจะใช้เวลาสักสองสามปีในการก่อสร้างที่ไหนได้กระพริบตาเดียวก็ได้แล้วก็เลยต้องรีบสั่งต่อเดี๋ยวยักษ์จะมากินเขาเจ้าจงทำสะพานข้ามลำธารตรงนี้เจ้ายักษ์ก็เนรมิตออกมาเจ้าจงทำสวนบริเวณให้สวยงามเจ้ายักษ์ก็เนรมิตออกมาไม่ว่าจะสั่งอะไรเจ้ายักษ์ก็เนรมิตออกมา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  ตอนนี้เวลาผ่านไปหลายชั่วโมงนะครับเขานึกไม่ออกว่าเขาอยากจะได้อะไรเร็วๆๆเดี๋ยวมันจะมากินเราโต๊ะโต๊ะโต๊ะก็ออกมาไมโครโฟนไมโครโฟนออกมาเอาอะไรดีแล้วไอ้เจ้า อาละดินเนี่ย มันก็เลยต้องคิดอยู่นั่นแหละว่ามันต้องการอะไร เจ้ายักษ์ก็เนรมิตออกมาเนรมิตออกมาเนรมิตออกมานะครับนะฮะ ตอนนี้ดึกมากแล้ว อาละดินเพลียมากหมดแรงนะครับรู้ตัวเดี๋ยวต้องเป็นลมเป็นแล้งไปแล้วก็จะโดนเจ้ายักษ์กิน นะครับ เลยคิดใหญ่เลยโอ้ยเราต้องหาอุบายให้มันมีงานทำตลอดเวลาโอ้รู้แล้วเขานึกขึ้นมาได้อ้าวเจ้ายักษ์เจ้าจงสร้างเสาสูงๆขึ้นมาเจ้ายักษ์ก็เนรมิตเสาสูงๆเอาละเจ้ายักษ์เจ้าจงปีนขึ้นไปข้างบนพอถึงข้างบนปีนลงมาข้างล่างถึงข้างล่างปีนกลับขึ้นไปข้างบนถึงข้างบนปีนลงมาข้างล่างถึงข้างล่างปีนขึ้นปีนลงปีนขึ้นปีนลงห้ามหยุดนะ แล้วเจ้ายักษ์ต้องปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้านายครับมันก็เลยปีนขึ้นไปบนเสาแล้วมันก็ปีนลงมาแล้วมันก็ปีนขึ้นปีนลงอาละดินหัวเราะใหญ่เลย <laughs> เจ้ามีงานทำตลอดเวลาห้ามหยุดนะปีนขึ้นปีนลงเดี๋ยวเราจะไปนอนก่อนพรุ่งนี้เช้าตื่นขึ้นมาต้องการอะไรก็จะเรียกเจ้าลงมาจากเสาสั่งให้ทำอาหารทำอะไรพอไม่ต้องการใช้เจ้ามาอะไรก็จับเจ้าปีนขึ้นปีนลงอยู่บนเสาเนี่ยนะครับด้วยวิธีการอย่างนี้อาละดินจึงสามารถอยู่อย่างมีความสุขตลอดไปครับทำไมถึงเล่าเรื่องนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
เกี่ยวข้องกับสมาธิอย่างไรนะฮะเจ้ายักษ์เนี่ยเปรียบเสมือนความคิดของมนุษย์ครับ ตราบใดที่เราใช้ความคิดมันก็ผลิตนู่นผลิตนี่ผลิตอะไรต่ออะไรให้กับเราแต่พอเราไม่ใช้ความคิดเมื่อไหร่ไอ้ความคิดกลับมาเล่นงานเรามันสร้างอารมณ์สร้างความต้องการตัวกิเลสอะไรต่ออะไรมันเกิดขึ้นเพราะเราไม่ได้ควบคุมความคิดครับเพราะฉะนั้นเราต้องหาอุบาย ให้ความคิดเนี่ยมันมีงานทำตลอดเวลามันจะได้ไม่มารบกวนเรานะฮะ เราจับเจ้ายักษ์ปีนขึ้นปีนลงอยู่บนเสานะครับปีนขึ้น ปีนลง หายใจเข้า หายใจออกลมหายใจของเราคือเสาเจ้ายักษ์คือความคิดเราให้เจ้ายักษ์เกาะติดอยู่กับเสาเราให้ความคิดเกาะติดอยู่กับลมหายใจครับอานาปานสติตั้งสติอยู่ที่ลมหายใจหายใจเข้ารู้ว่าอากาศกำลังเข้าหายใจออกรู้ว่าอากาศกำลังออกตั้งสติอยู่ที่ลมหายใจนะครับแล้วก็ท่องไปด้วยก็ได้ครับอย่างหายใจเข้าเราท่องคำว่าพุทหายใจออกโธ พุทโธตั้งสติอยู่ที่ลมหายใจครับนะฮะถ้าเผื่อเป็นชาวมุสลิมนะฮะผมไปขออนุญาตท่านจุฬาราชมนตรีให้ท่องคำว่าอัล ลอฮ์ อัล ลอฮ์นะครับโอ้ชาวมุสลิมก็พอใจมากได้ท่องพระนามอันศักดิ์สิทธิ์ที่เขาเคารพนับถือผมสอนพวกชาวคริสต์ผมเดินทางไปสเปนไปฝรั่งเศสไปไหนต่อไหนก็สอนให้เขาท่องคำว่าเยซู เยซูโอ้เขาน้ำตาไหลนะฮะเขาชอบมากเลยได้ท่องพระนามอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาเนี่ยนะครับนะฮะและมันทำให้เขามีสติอยู่ที่ลมหายใจที่เราเรียกว่าอานาปานสติผมเริ่มต้นฝึกอย่างนี้ครับตอนอายุสิบห้าตั้งสติอยู่ที่ลมหายใจตลอดเวลาผมตั้งสติอยู่ที่ปลายจมูกตรงนี้นะครับรู้ว่าอากาศกำลังเข้ารู้ว่าอากาศกำลังออก ตั้งสติอยู่ตรงนี้ตลอดเวลาความคิดฟุ้งซ่านมันก็ไม่มีละเพราะเรามีสติอยู่กับตัวอยู่ที่จุดเดียวนะฮะแล้วเราฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆเริ่มต้นวันหนึ่งไม่ต้องมากนะครับแค่ห้านาทีพอเราฝึกทุกวันเวลาเดียวกันวันละห้านาทีเราจะสังเกตว่าเราสงบมากขึ้นก็ขยายเป็นสิบนาทีนะฮะพอเรารู้สึกสงบก็ค่อยๆขยายเป็นสิบห้านาทีไปจนถึงครึ่งชั่วโมงต่อวันนะฮะและรักษาครึ่งชั่วโมงไว้ให้ได้ หาเวลาฝึกสมาธิเป็นประจำแค่นั้นเองครับนี่คือวิธีการที่ผมใช้มาแล้วก็ขอแนะนำทุกคนให้ได้ใช้ครับ
ค่ะใครที่สนใจนะคะอยากเข้าร่วมสมาธิก็เชิญนะคะไปกันเยอะๆนะคะจะได้ไปทำสมาธิกันค่ะนี้แพนกับพี่วินขออนุญาตนะคะ สวัสดีค่ะ